อันนี้ ลงต่อลูกที่4อยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปกู้ลูกที่5 6 7ก็ ไปแล้ว
มันก็เกาะไปเดี๋ยวมันก็เกาะ
ล่าสุดเข้าป่านะครับ เรือลอยเรือลอยเรือลอยมาจากพ่อ นี่ครับลงลูกที่4ต่ออยู่นะครับ ก็ถ้าเราจะลงอาหารด้วยมันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เรือก็จะอยู่ไกล <laughs> จากตรงพ่อหน่อยนะครับผม ฮะ แล้วลูกที่5อยู่แถวตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้เก็บน้ำ ไว้ใส่ปลานะครับผม น้ำนี่เราต้องเติมไม่ได้เรืออะไรเลยด้วยนะครับผม เพราะว่า เราใช้น้ำเพราะปลาเยอะนะครับ ก็พอได้อยู่ ก็ ตอนนี้พ่อเขากำลังลงลูกที่4อยู่นะครับ พอลงลูกที่4เสร็จปุ๊บเราก็จะกู้ลูกที่5ต่อครับผม ลูกที่5ลูกที่6กู้ลูกที่5ลูกที่4ลูกที่5เพราะ6 7อยู่นู่นอ๋อลงลูกที่3อยู่ครับ พูดผิดครับขอโทษทีนะครับผม ก็การหาก็อยู่ที่วิถีน้ำด้วยนะครับถ้า วิถีน้ำไหลอย่างเงี้ย ไหลเชี่ยวไหลไปไหลแบบวนอย่างเงี้ยไม่ ก็เปอร์เซ็นต์ปลาก็จะเข้าน้อยมากหรือไม่เข้าเลยครับ แต่ถ้าน้ำไหลเอื่อยๆอย่างเงี้ย ค่อยๆไหลเงี้ยปลาจะเข้าดีครับ เข้าเยอะก็เข้าเยอะเลย อ่ะ
อยู่ทางนี้มาทางนี้
อันนี้ครับลูกที่4นะ อันนี้ลูกที่4อันนู้นลูกที่3
1 2 3 4 5ถูกแล้วล่ะ
เพราะว่าเราข้าวเปลือกอันหนึ่งเนาะข้าวเปลือกมันไม่ได้ดี
ก็เปลือกไม่ได้เลย
ตัวเป็นไง
ได้มีตัวนี่ตัว ถ้าเปลือกใช้ไม่ได้เลย
เนาะ มันไม่เข้าเลยดีกว่าไม่ใช่ใช้ไม่ได้มันเข้า10 กว่าตัวมัน
ได้สัก 10 ตัว
2 วัน10 กว่าตัวไม่โอเค
โอเค
สั่งได้นะครับ ปลาตะเพียนหางแดงนะครับเพราะตอนนี้มีออเดอร์สั่งส่งแล้วครับ 2,000 ตัวนะครับที่อุทัย ถ้าสนใจก็เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้นะครับ ติดต่อได้ ปลาแม่น้ำนะครับไม่ได้หาง่ายๆนะครับผมเนี่ย ครับ ดูที่4 5มา ขึ้นมากันเลย
ลงก่อนดีกว่า
ฮะ
ลงก่อนเถอะ น้ำจะได้ไปโน้นจะได้ไปวิทน้ำงั้นเดี๋ยวปลาตายหมดนะ
โอ้โห
อะไร
ลงไปจะขึ้นง่ายๆไหมเถอะ โอ้โห ดิน โอ้โห
เอาใส่ใส่ในรังแล้วเว้ย
ดินดูดเจ้าประคุณลุนจะต้อง
ต้องลง น้ำจะได้ไหลมาโหมนั่งไปปุ๊บน้ำไม่ไหลไปหาปลา
มาไม่เลยไปหาน้องปลานะครับ มา นี่ครับ ลูกที่สี่ลูกที่ห้านะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห พอได้ครับพอได้ครับ พอได้กินครับพอได้กิน
เดี๋ยวเรา อันนี้มาใส่น้ำตรงนี้เลย
เออตรงนี้ดินนะอุ๊ย ไปเลย ไปจัดการเองไปเลย ไหนเอาน้ำมา เดี๋ยวใส่ตรงนี้ให้น้ำให้มันเต็มตรงนี้ก่อน เอาวิทย์ง่ายตรงนั้นอ๋อ
แล้วมันจังวิทย์ตรงนี้ก่อน
เออพอ หนูวิทย์จนแห้งไปทีแล้วเนี่ย
ถ้าน้ำนั่งพุทน้ำมันจะไหลมาเนี่ยกว่า
เป็นหางแดงนะครับผม
เนี่ยน้ำใส่เข้ามา
โอเค เอาเลยอ่ะไป
ตักแล้วก่อน
อาหารต่อเลยนะครับลูกที่ขึ้นเมื่อกี้นี้
เอานั่งมาที่
เอาอะไร
อะไรวะ
ที่ปิด เชือก ได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
บ่มีแล้วเด้อ น้ำหนักดีจัดหายไปครึ่งตัวเลย นี่ครับลงต่อกันเลยครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เหลืออีกลูกไหมหรือไม่มีแล้ว หรืออยู่สองลูกนู้นละ
ไม่มีแล้ว ไม่เป็นเรื่อง ทำอะไรลำบาก
นี่ครับ ภาคนี้ก็จะครบแล้วนะครับ5 ลูกที่กู้มา เหลืออีก6กับ7อยู่นู่นครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกัน ลูกที่6ลูกที่7ครับผม